แถ่งวี ท่อนหกกำลังขมักเขม้นทำอาหารอยู่ในครัวไอน้ำจากหม้อข้าวลอยขึ้นมาปกคลุมใบหน้าผอมๆของเธอผักบุ้งผัดน้ำมันหอยยังไม่ทันได้ยกออกจากกระทะกลิ่นหอมๆที่เพิ่งลอยขึ้นมาก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากหน้าบ้านเสียงที่แหบแห้งสั่นเทิ้มและฟังดูตื่นตระหนกสุดๆทำให้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของแถ่งวีตึงเครียดมือของเธอสั่นเทาขณะที่รีบปิดเตาแก๊สทิ้งข้าวที่กำลังร้อนๆไว้แบบนั้นในหัวเธอไม่มีความคิดอะไรเลยนอกจากต้องรีบวิ่งออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเธอพุ่งตัวออกไปที่ลานบ้านเสียงนั้นดังคือ หนเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเป็นเสียงโวยวายของป้าซาวลุกบิน บี เอส แอล ซี เบนที่กำลังตื่นตระหนกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอ้ายเอ๋ยอ้ายเอ๋ยรีบวิ่งออกมาเดี๋ยวนี้แม่แกเป็นลมหมดสติไปแล้วโว้ยแถ่งวีตัวแข็งทื่อแม่เป็นลมป้าสาวก็ซ้ำเติมด้วยคำพูดที่รุนแรงฉันเรียกแกนั่นแหละแม่แกไม่ใช่แม่ใครซะหน่อยฉันถึงต้องมาเรียกแก คำตำหนิเหล่านั้นไม่เข้าหูแถ่งวีเลยแม้แต่น้อยเพราะลำไส้ของเธอตอนนี้เหมือนถูกไฟสุมเธอรีบวิ่งเหมือนลูกศรที่พุ่งออกจากแหล่งมุ่งหน้าไปยังหัวตลาดที่ที่แม่ของเธอขายรถเข็น น้ำอ้อยเพื่อเลี้ยงชีพมาตลอดพอไปถึงภาพแรกที่เห็นคือฝูงชนจำนวนมากกำลังมุงดูบางอย่างอยู่จูนามเซินชูน้ำดีเอ็นเห็นเธอแล้วรีบตะโกนลูกสาวคุณป้ามาถึงแล้วรีบเรียกรถพยาบาลพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลเร็วแถ่งวีเบียดตัวเองผ่านฝูงชนภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นแม่ของเธอบาหลานบีเอแลนกำลังถูกคนประคองเข้าไปในบ้านของจูนำแถ่งวีโผล่เข้าไปกอดร่างผอมแห้งของแม่ไว้น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มแม่คะแม่เป็นอะไรไปคะเนี่ยตื่นสิคะแม่ หนูกลัวเหลือเกินเสียงของจูนำเสินที่เต็มไปด้วยความถอนหายใจแห่งความจนดังลอดมาจากหน้าประตูรถมาแล้วช่วยกันหามป้าขึ้นรถน่าสงสารจริงๆจนแล้วยังมาป่วยอีกจะอยู่รอดได้ยังไงเนี่ยถึงแม้หัวใจจะปวดร้าวแถ่งวีก็ฉุกคิดถึงรถเข็นน้ำอ้อยโต๊ะเก้าอี้แก้วน้ำที่ยังวางเกลื่อนกลาดอยู่เธอหันไปอ้อนวอนจูนำเสียงแผ่วเบาจูนำคะ หนูขอฝากรถน้ำอ้อยไว้ที่บ้านจูก่อนได้ไหมคะแกไปดูแลแม่แกก่อนเถอะเรื่องอื่นไว้ทีหลังจูนำโบกมือด้วยความเป็นห่วงรถน้ำอ้อยเก่าๆแบบนั้นไม่มีใครอยากได้หรอก แล้วจู่ๆการกระทำหนึ่งก็เกิดขึ้นทำให้แถ่งวีจุกในลำคอจูนำล้วงกระเป๋าออกมาหยิบธนบัตรยับยับเศษเงินเล็กๆยัดใส่มือเธอฉันรู้ว่าแม่ลูกแกไม่มีเงินหรอกวันนี้ฉันซ่อมรถได้มาแค่นี้แหละถึงจะน้อยแต่มาจากใจได้เท่าไหร่ก็เอาไปก่อนนะหนูไม่กล้ารบกวนจูนำหรอกค่ะบ้านหนูยังติดหนี้จูอยู่อีกแถ่งวีลังเลไอ้เด็กคนนี้ เวลานี้แล้วยังมาพูดเรื่องหนี้สินอะไรอีกจูนำดุรับไปซะแล้วไปดูแลแม่แกทันใดนั้นชาวบ้านในตลาดที่ยากจนคนละเล็กคนละน้อยต่างก็ยื่นเงินใส่มือสาวน้อยจูนำเซินหยิบถุง พลาสติกสีดำที่ใช้ใส่ขยะออกมาแล้วค่อยๆรวบรวมเงินตราแห่งบุญคุณนั้นไว้ในถุงอย่างระมัดระวังแถ่งวีมองถุงใบนั้นความจุกอกทำให้เธอร้องไห้ไม่หยุดเธอทำได้แค่ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนแล้วรีบวิ่งตามแม่ไปที่โรงพยาบาลบาหลานถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินทันทีแถ่งวียืนอยู่หน้าประตูเหล็กที่เย็นเฉียบเธอรีบเปิดถุงพลาสติกสีดำออกมานับเงินเพื่อจะจ่ายค่ารถให้ช่างตือเหวินชูทูเอ็นแกทำอะไรน่าจะจ่ายค่ารถให้ฉันเหรอช่างตือห้ามเก็บไว้ไปดูแลแม่แกเถอะฉันขอไปวิ่งรถหาเงินต่อก่อนช่างตือโบกมือหนูขอบคอ อุนจูตือนะคะแถ่งวีรู้สึกอบอุ่นในใจแต่ความกังวลยังคงหนักอึ้งเธอวิ่งตามคุณหมอที่เพิ่งออกจากห้องฉุกเฉินคุณหมอคะหนูอยากทราบอาการของแม่หนูขอตัวกลับบ้านไปเอาของหน่อยได้ไหมคะหนูรีบออกมาจนลืมล็อกบ้านแววตาคุณหมอเผยความเห็นใจงั้นคุณรีบกลับไปจัดการธุระซะส่วนอาการของคนไข้หลานนั้นยังบอกอะไรไม่ได้ในตอนนี้คำพูดเย็นชาเหมือนคมมีดบาดด้วยถุงพลาสติกสีดำในมือแถ่งวีรีบขึ้นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับบ้านมาถึงหน้าบ้านฮวีงฮูอีหัง น้องชายของเธอก็มานั่งรออยู่แล้วมันวิ่งออกมาถามเจไอแม่ไปไหนแล้วหนูเลิกเรียนมาที่ตลาดเพื่อช่วยแม่เก็บของแต่ไม่เจอใครได้ยินจูนำเสินบอกว่าแม่ป่วยต้องไปโรงพยาบาลแล้วแถ่งวีดึงน้องชายนั่งลงเสียงเธอสั่นเครือน้ำตาไหลไม่หยุดพี่ก็ยังไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร ตอนนี้กินข้าวไปก่อนพี่ทำไว้แล้วแล้วเตรียมหนังสือตามพี่ไปที่โรงพยาบาลกับแม่เจไอกินด้วยสิฮวีหุ่งพูดพี่ไม่อยากกิน แถ่งวีรีบตักข้าวทั้งหมดใส่จานแล้วขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าเธอรู้ว่าสองพี่น้องต้องผลัดกันเฝ้าแม่ขณะที่เก็บหนังสือเรียนเธอเหลือบไปเห็นแล็ปท็อปบนโต๊ะความทรงจำของพ่อแต่เธอต้องการเงินเพื่อรักษาแม่การตัดสินใจหนึ่งพุ่งพรวดเข้ามาในหัวต้องขายมันเธอรีบโทรหาบิ๊กงอกบิเชนจีซีเพื่อนสนิทอลัวงอกเสียงแหบเครือของแถ่งวีทำให้บิ๊กงอกตกใจบ้านฉันมีเรื่องแล้วฉันอยากขายแล็ปท็อปอะไรนะขายแล้วแกจะเอาอะไรเรียนฉันว่าแกกำลังต้องการเงินมากเพื่อรักษาแม่คุณป้าเป็นอะไรเมื่อวานฉันยังแวะไปซื้อ น้ำอ้อยอยู่เลยฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันฉันต้องไปโรงพยาบาลแล้วฝากแกช่วยประกาศขายแล็ปท็อปให้หน่อยนะอืมได้สิบอกชื่อโรงพยาบาลมาหน่อยฉันจะแวะไปเยี่ยมคุณป้าขอบใจแกนะคุยกับเพื่อนเสร็จแถ่งวีรีบเซฟข้อมูลลง ยู เอส บี แล้วเช็ดทำความสะอาดเครื่องแล็ปท็อปนั้นมือของเธอลูบไล้แป้นพิมพ์อยู่นานราวกับกำลังบอกลาเพื่อนรักคนหนึ่งแถ่งวีพาฮวีหุ่งไปที่โรงพยาบาลพวกเขาพบกับบิ๊กงอกที่เพิ่งมาถึงสามคนรีบไปที่ห้องฉุกเฉินประมาณสิบนาทีต่อมาคุณหมอเดินออกมามองแถ่งวีอย่างไม่พอใจคุณขอตัวกลับไปนิดเดียวแต่หะ หายไปชั่วโมงกว่าโทรเรียกญาติก็ไม่มีใครรับค่ะหนูขอโทษค่ะตอนนี้ไปที่เคาน์เตอร์ทำเรื่อง admit ให้แม่ด่วนค่ะแถ่งวีหันไปหาบิ๊กงอกด้วยความกังวลฉันไม่รู้ว่าต้องจ่ายเยอะไหมในกระเป๋าฉันมีแค่สองล้านด่งเท่านั้นนะรวมเงินย่อยที่ชาวบ้านช่วยมาด้วยแล้วบิ๊กงอกรีบให้กำลังใจใจเย็นไว้ฉันกับแกไปทำเรื่อง admit ก่อนแกก็รู้ว่าฉันมีแค่นี้รำคาญแกจริงๆฉันมีเงินหน้าไปเร็วเต็มที่ฉันจะซื้อแล็ปท็อปของแกก็ได้ หลังทำเรื่อง admit เสร็จบาหลานถูกส่งไปตรวจแถ่งวีและน้องชายนั่งเฝ้าที่ทางเดินญาติคนไข้บาหลานเชิญพบหัวหน้าแผนกคากเสียงเรียกนั้นทำให้แถ่งวีสะดุ้งเมื่อเธอยังคงงงๆคุณหมอก็ย้ำอีกได้ยินที่ฉันพูดไหมค่ะคุณหมอคะหนูขอถามหน่อยห้องหัวหน้าแผนกอยู่ไหนคะ คุณหมอมองเด็กสาวนักศึกษาที่ดูไร้เดียงสาอย่างเห็นใจได้แต่ส่ายหน้าชี้ไปที่ท้ายทางเดินแล้วประตูห้องก็ปิดลงอย่างเย็นชาแถ่งวีเดินตามไปที่ห้องหัวหน้าแผนกอย่างไม่แน่ใจเธอยืนเกาะประตูคุณหมอว่าง บี เอ ซี เซฮวงพูดขึ้นดันประตูเข้ามาเลยค่ะแถ่งวีไม่กล้านั่งจนกว่าคุณหมอจะอนุญาตคุณหมอว่างจึงชี้ไปที่เก้าอี้นั่งลงสิข้าขออนุญาตค่ะคุณหมอมองเด็กสาวตรงหน้าสักพักแล้วถามญาติคนอื่นของหลานไปไหนแถ่งวีแสดงสีหน้าเศร้าสร้อยก้มหน้าลงต่ำดวงตาที่เริ่มมีน้ำตาพ่อหนูเสียชีวิตแล้วค่ะงั้น พี่น้องของพ่อกับแม่ก็ได้คุณยายก็เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วค่ะคุณยายมีแค่แม่หนูคนเดียวแล้วแม่หนูป่วยมานานหรือยังทำไมถึงไม่มารักษาแถ่งวีตกใจแม่พยายามอดทนไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนจนกระทั่งมาป่วยหนักและเป็นลมหมดสติเธอทั้งจุกอกและหวาดกลัวคุณหมอคะหนูไม่รู้เลยว่าแม่หนูถูกโรคอะไรคุณหมอช่วยแม่หนูด้วยนะคะ พ่อหนูเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้เหลือแค่หนูสามคนแม่ลูกพูดแล้วเธอก็ร้องไห้โฮคุณหมอห้องปล่อยให้เธอร้องจนพอใจแล้วปลอบตั้งสติไว้ฟังหมอนะคะเพราะตอนนี้ต่อให้ร้องให้น้ำตาก็ช้า ณวยแม่ไม่ได้หนูต้องเข้มแข็งเพื่อก้าวผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แถ่งวีปาดน้ำตาเงยหน้ามองคุณหมอคุณหมอพูดความจริงให้หนูฟังเถอะค่ะแม่หนูเป็นอะไรแล้วยังรักษาได้ไหมคุณหมอว่างมองเด็กสาวอย่างเห็นใจแล้วพูดช้าๆอาการของคุณแม่หนักมากยังมีโอกาสที่จะรักษาได้ โดยมีเงื่อนไขคือต้องมีเงินจำนวนมากเพื่อทำการผ่าตัดแต่สถานการณ์ของครอบครัวหนูแบบนี้หมอเป็นห่วงมากจริงๆบ้านหนูไม่มีเงินค่ะตอนพ่อหนูเกิดอุบัติเหตุ แม่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินตอนนี้ขายน้ำอ้อยก็แทบไม่พอใช้แค่ส่งหนูสองคนเรียนก็หนักแล้วหนูใกล้จะเรียนจบแล้วหนูจะไปทำงานหาเงินช่วยแม่คุณหมอเงียบไปความเงียบนั้นปกคลุมด้วยความเจ็บปวดและความกังวลแถ่งวีถามแม่หนูเป็นอะไรคะค่าผ่าตัดเท่าไหร่คะคุณหมอพูดความจริงให้หนูฟังเถอะค่ะหมอสงสารหนูมากนะแต่ก็ไม่มีทางอื่นแล้วแม่หนูเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายการผ่าตัดเปลี่ยนตับในเวียดนามมีค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ยู เอส ดี มีแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตแม่หนูได้บ้าน หนูมีอะไรขายก็รีบขายนะแต่ยังไงหนูก็ต้องช่วยแม่ให้ได้ ขอคุณหมอให้หนูกลับไปปรึกษาน้องชายแล้วจะติดป้ายขายบ้านค่ะบ้านหนูอยู่ไหนบ้านหนูอยู่บิ่นจันเบนแชนค่าบ้านชั้นเดียวไม่มีที่ดินแล้วเพราะแม่หนูขายไปหมดเพื่อรักษาพ่อยังไงก็คงไม่ถึงหนึ่งพันล้านดอเด็กไม้เอกงองูคุณหมอว่างเงยหน้าขึ้นมองแต่เด็กสาววิ่งออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เธออยากร้องให้อยากกรีดร้องให้ดังที่สุดท้องฟ้าที่กำลังมีแดดจ้าพลันมืดครึ้มลงทันทีเมฆดำทะมึนก่อตัวราวกับพายุใหญ่กำลังจะมาถึงแถ่งวีเงยหน้ามองฟ้าและถามตัวเองว่าสวรรค์รับรู้ความรู้สึกของเธอแล้วใช่ไหมฮวีหุ่งฮูอี ฮังเห็นเจ๊อ้ายไปพบคุณหมอแล้วร้องไห้แบบนี้มันคิดว่าแม่คงเป็นอะไรไปแล้วมันพยายามกลับบ้านเร็วเพื่อช่วยแม่เก็บของเจ๊อ้ายเคยขอแม่ drop เรียนไปทำงานแต่แม่ก็ยืนยันไม่ยอมสองพี่น้องได้แต่กอดกันร้องไห้สักพักแถ่งวีพูดกับน้องชายพี่จะขายบ้านของเราเอาเงินไปรักษาแม่แล้วพวกเราจะไปอยู่ไหนล่ะเจ๊อ้าย เราจะเช่าห้องเช่าใกล้ๆโรงพยาบาลพี่จะไปทำงานหาเงินให้ผมไปทำงานด้วยผมก็สิบแปดแล้วแกจะไปทำอะไรได้ฝั่งพี่ตั้งใจเรียนให้ดีก็พอแล้วแถ่งวีตอนนี้ต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่การ ขายบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายแม่ก็ต้องผ่าตัดด่วนเธอจะทำอย่างไรดีทำไมสองพี่น้องตาบวมขนาดนี้ร้องให้ตอนนี้ช่วยแม่ได้ไหมเสียงของบิ๊กงอกบิเชนจีซีทำให้สองพี่น้องตกใจเจ๊งออกบ้านผมกำลังจะขายแล้วบิ๊กงอกตกใจสองสาวจูงมือกันออกไปนั่งที่ม้านั่งหินอ่อนบิ๊กงอกถามแกบอกมาสิอาการคุณป้าเป็นยังไง แม่ฉันเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่าผ่าตัดประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ฉันกลุ้มใจมากมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดงเลยเหรอบิ๊กงอกตะโกนลั่นงอก พูดเบาๆหน่อยบิ๊กงอกโผล่เข้ากอดแถ่งวีฉันสงสารแกมากจะทำยังไงดีล่ะทั้งสองเงียบไปแถ่งวีพูดขึ้นตอนนี้ฉันสับสนไปหมดแล้วฝากแกช่วยลงประกาศขายบ้านให้ฉันหน่อยถูกแค่ไหนก็ต้องขายเพื่อช่วยแม่ฉันฉันรู้แต่ขายบ้านไม่ใช่ว่าจะขายได้ทันที ยิ่งบ้านแกอยู่ชานเมืองไม่รู้จะได้ถึง หนึ่งพัน ล้านดงไหมเอาเถอะฉันจะลองลงประกาศดูขณะที่กำลังไถโทรศัพท์บิ๊กงอกเห็นข้อความหนึ่งปรากฏขึ้นต้องการซื้อความบริสุทธิ์ติดต่อบิ๊กงอกสะกิดแขนแถ่งวีแกดูนี่สิอะไรเหรอฉันไม่เห็นมีใครขายที่ดินไกล ห่อบ้านฉันเลย ตอนนี้เงินแม้แต่บาทเดียวก็มีค่ามากสำหรับฉันบิ๊กงอกมองแถ่งวีแต่สายตาของเธอมองไปที่อื่นแถ่งวีไม่เห็นเพื่อนตอบก็แปลกใจแกเป็นอะไรได้ยินที่ฉันพูดไหมบิ๊กงอกหันมากอดเพื่อนอีกครั้งวีเอ๋ยฉันไม่รู้จะช่วยแกยังไงทั้งสองกอดกันร้องไห้ครู่หนึ่งบิ๊กงอกดึงแถ่งวีมาอ่านข้อความบนโทรศัพท์ด้วยกันพอเห็นชื่อกลุ่มแถ่งวีก็สะดุ้งแกไปอ่านเรื่องแบบนี้ทำไมบิ๊กงอกมองตาเพื่อนบางอย่างเราไม่ต้องการแต่เพราะเหตุผลบางอย่างเราก็ต้องยอมรับแม้เงินเหล่านั้นจะสกปรกมากแต่สำหรับเธอมันคือเงินที่ช้า ช่วยให้ลูกชายเธอมีชีวิตอยู่รอดแกเล่าให้ฉันฟังทำไมแถ่งวีจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ของเพื่อนภาพข้อความต้องการซื้อความบริสุทธิ์สะท้อนอยู่ในดวงตาของเธอร่างกายเธอนิ่งงันดวงตาฉายแววความสิ้นหวังและแสงเย็นเยียบของทางเลือกเธอรู้ดีว่าเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านดงไม่สามารถรอการขายบ้านได้มันมีทางลัดอื่นไหม ทางลัดที่สกปรกที่สุดแต่เร็วที่สุดเพื่อช่วยชีวิตแม่อย่าพลาดชีวิตติดลบ อี พี สอง ราคาของความบริสุทธิ์แถ่งวีจะหาทางออกที่สิ้นหวังอะไรเพื่อนำเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์มารักษาแม่ให้ทันเวลาการตัดสินใจที่ เจ็บปวดที่สุดกำลังรอเธออยู่กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับคะ